ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องไปทานแล้วไหมอะ
ใช่ครับวันนี้ฮะช่วงวันเช็คอินของเราวันนี้จะเป็นขนม
หิวแล้วอะ ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ คนเคยคนเถียงกันด้วยนะ จะเรียกปั้นสิบหรือจะเรียกปั้นคลิป
ปั้นคลิป
หรือจะเรียกอะไรกันแน่
เออ
วันนี้ไม่รู้ว่าเรียกยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่วันนี้เจ้าเด็ด
ใช่
เขาว่ากันว่ามาจากชุมพร
เออ
โอ้โ
ร่อยแรง
อ่าจะรสชาติเป็นยังไงไปติดตามกับวันเช็คอินเลยครับ
ห
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือปั้นคลิปไส้ปลา
อืม ไส้ปลา
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่สุดยอดมาก ๆ นะคะ วันนี้เจ้าของร้านอยู่กับเราแล้วสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อยู่ชุมพรเนาะนี่มาก้อนเรียนสะอาด
ค่ะ ไอ้ <chuckles>
นี่เคยไปปะทิวเมื่อไรตอนนั้นพายุเกพัดไงเนาะฉันทุ่งถึงนี้หมอไปคุณแบบ
อ่า เรียนแล้วมีมีเรียนไม่สะอาดไหม
นะ ชื่อโรงเรียนชื่อ
ชื่อโรงเรียน
อ๋อชื่อ
โรงเรียน
สะอาดพเดิมวิทยาค่ะคุณ
โรงเรียนอ๋อ เราก็งงชื่อสะอาดเรียน
เออ
แต่นี่เดี๋ยวก่อนนะอยู่ชุมพรไม่ทราบเลยว่าจริง
สะอาดแล้วก็
ๆ มันมีเมนูขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นของขวัญของฝากด้วยอ่ะ
ค่ะใช่เป็น ใช่เป็นโอท็อปห้าดาวด้วย
โอ
อืม
โอท็อปห้า
ท็อปห้าดาว
ก่อนอื่นสงสัย
ดาว
ของเด็ดของเด็ด
มากเลย
ความเจ๋ง
เออ
ทำไม
ของปั้นคลิปคุณยายคืออะไรคะ
วัตถุดิบค่ะวัตถุดิบที่เราเอามาจากน้ำทะเลอ่าปลาที่อุดมสมบูรณ์นะคะที่อยู่หาดสะพลีค่ะ
โอ้ยทะเลเนาะ โอ้ส
อืม
เป็นสุดยอดค่ะเป็นทะเลที่
สพลีนี่ดี
ฮะ
สะอาดที่สุดในน้ำสะอาดที่สุดในประเทศ
อ่
อ๋อเห
นี่แหละ
าโห
รอ
ใช่คุณไม่
แล้ว แล้วผมไม่รู้เลยปลาที่ใช้อ่ะเขาใช้ปลาอะไรกันฮะ
ปลาตาโตค่ะ
ปลากาโตใช่ไหมฮะ
ปลาตาโต
ค่ะมันจะคล้ายๆกับปลา
ค่ะไม่รู้จัก
ปลาตาโต
ทูอ่าเด็กชุมพรทำไมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเพราะว่ากินทุกอย่างเลยอะ
คือปลาปลาตาโตเนี่ยจะคล้ายๆปลาทู
ไม่รู้เลยว่าที่ได้กินเข้าไปปลาตาโตหรือตาเล็ก
อ่าใช่
จะเนื้อเยอะกว่านิดนึงแต่ปลาตาเขาจะโต
อ๋อตาจะโต
อ่
อ๋อ
กว่า
า
ค่ะ
ตัวมันจะเหมือนปลาทูอย่างนี้เหรอ
เป็นปลาทะเล
อ่
อ่
เนี่ย
กระบวนการใน
า
า
การทำไม่ง่ายนะคุณ เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเขาเอามาจากพื้นถิ่นนั่นแหละ
ค่ะ ใช
นอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกคะ
่ อ่าพริกไทยในสวนค่ะ
พริก
พริกไทยใน
พริกไทย
ไทย
ค่ะ
อุ้ย
สวน
แล้วก็น้ำตาลเราก็ไม่ขัดสีนะคะ
สวนก็เยอะ
อ่
อือหือ
อ่า
า
เป็นน้ำตาลทรายแดง
นี่นี่ที่เขาบอกว่าคุณยายนี่คือคุณยายท่านนี้ป่ะ
น้ำตาลทรายแดง
ใช่
นี้
ฮะที่เป็น
ค่ะ
ค่ะใช่
สูตร
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของ
อ๋อ
เจ้าของแบรนด์
แบรนด์ค่ะ
ผิด
อ๋อเจ้าของแบรนด์
ผิดมากต้องเรียกคุณป้า
เจ้าของแบรนด์
จะเรียกคุณยายไม่
คุณยาย
ก็ชื่อแบรนด์เขาเขียนแบรนด์มาไงผมก็เลยถามดูจริงๆคุณป้าก็พอ
ได้ ใช่ไงคุณตั้งชื่อแล้วดูหน้าแล้วผิด
คุณยาย
เออ
มันไม่ขลังอะลูก
เอ
อ๋อไม่ขลังไม่ขลังต้องยาย
อ
มัน
ต้อง
แต่ความ
ไม่ขลังต้องเป็นคุณยาย
ยาย
เออ ใช่ มันจะได้ดู
เออ
เออ
ขลังดูแบบเป็นตำนาน นี่ต้องบอกว่าเจ้านี้นะคะคุณผู้ชมเขามีการใส่ใจในเรื่องของแพ็กเกจจิ้งด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
การที่เขาจะหีบห่อแพ็กเกจเนี่ยเขามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน
นี่
ครับ
อะอย่างที่พี่จัดถือนี่อันนี้
นี่
อันนี้กลุ่มเป้า
นี่
อ่าอันนี้ของพี่จ๊าดก่อนอันนี้เป็นถุงเนาะ
หมาย ใช่ เป็นถุงก็มี
อันนี้เป็นถุง
mini curry puff
story ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
มีสตอรี่
ซึ่ง
มี
มี story
ด้วย
สตอรี่
ของมัน
story
คืออะไร
ข้างหลังเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อห้า
ค่ะ
ปีก่อนนี่ฉันก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาคนหนึ่งหลังจากนั้นพลิกผันตัวเองมาเป็นแม่
โอ้ยาว
อ๋อมีมี
บ้านลูก
ยาว
มีมีประวัติให้เลย
สอง ประวัติยาว
อ๋อ
นี่ประวัติใครอะคะ
มาก
เออ ของของหนูเองเจ้าของ
ของเจ้าของร้านเอง
อ๋
เอง
อ๋อ
อนี่นี่นี่
อันนี้อันนี้ target นี่เราตั้งใจที่จะให้ใคร
จะให้เป็นแบบวัยรุ่นค่ะที่แบบเป็นเอาขนมไทยเราแบบเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมคะขนมไทย
อ่า
อืม
เราก็มาใส่แพคเกจจิ้
อ๋อ
อืมอืมอืม
งให้มันดูแบบน่ารักอ่
ดูดีเนาะ
น่ารักน่ากินมาก
าเด็ก
อ๋อแต่ก่อนทำทำบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือ
ขึ้น
ค่ะ
ทำทำอะไรแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมามาทำอันนี้ฮะ
ก็เราก็แบบอยู่ในพื้นที่ในชุมชนอยู่ในสวนยางใช่ไหมคะเราก็มองเห็นเอ่อว่าเราจะสามารถที่ทำอะไรในชุมชนเราได้บ้าง
ครับ อืมอืม
ค่ะ
อ่าเราก็
เออ
อืม
อ่าในในชุมชนเรามีวัตถุดิบที่ดี
อ่า
โอ้เจ๋งมาก
อ่าเราก็เอามาทำไส้ขนมเรา
อืม
ครับครับครับ
มาทำอ่าขนม
อ๋อหาจุดเด่น
อ่
เนอะ
ของ
ใช่เพราะว่า
า
แล้ว
ของในชุมชนก่อน
อันนี้ต้องเข้าใจเพราะว่าบางทีทำสวน่ยางอ่ะฝนตกอย่างเงี้ย
อ่าใช อ่า
จบเลยเนอะ
ไปเก็บยางไม่ได้แล้ว
ใช่
เออเออ
ทำอะไร
อ่า
ใช่
ต่ออ่ะเออ
เออเออ
เป็นรายได้เสริม
ก็ต้องหาอาชีพเสริม
เนี่ย
อะไรอย่าง
ใช่
เราต้องต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าวิธีการแบบนี้คือการสร้าง
เงี้ยค่ะ
story เป็นวิธีการที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ใช
ใช่
อย่างทุก่วันนี้เวลาคุณเดินไปตามร้านอาหารร้านอาหารคุณเห็นไหมเมนูต้องเป็นเมนูที่ชื่อยาวนิดนึง
อืม
เอ่อสมมติปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดที่ว่ากันว่าตกไปในพื้นทรายแล้วต้องหยิบปีกไก่ขึ้นมาปัดทรายออกแล้วกินอย่างเงี้ยคือมันเป็นการสร้าง story
อ่ะยกตัวอย่าง อ่าฮะ
ร้านไหนเนี่ยเราไปเจอร้านไหนมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกมีมีจริงๆพี่มีจริง
แต่ว่าว่าปั้นสิบเนี่ยปกติผมจะเคยเห็นไว้ในวิธีการทำไส้เขาจะใช้วิธีการผัด
อ่า
ค่ะ
แต่ที่นี่เขาไม่ได้การผัด
อ๋อ ทำ
เขาทำ
อ่ะทำ
ไงอ่ะ
ไงฮะ
ไงคะ
ไงฮะ
คั่วแห้งๆกับน้ำค่ะ
คั่วแห้ง
คั่วแห้ง
คั่วแห้งกับน้ำ
คั่วกับน้ำ
น้ำค่ะผัด
ๆคั่วแห้งๆอะ
อุ้ย
คั่วน้ำ
ลูกแต่ไม่ใส่น้ำมันมันดี
มันดีกว่ายังไงมันดีกว่ายังไง
ไม่ใส่น้ำมันก็
ที่
คลีน
คือมันจะไม่เหม็นหืนแล้วที่สำคัญเราไม่ใส่ถั่วผสมลงไป
โอ้โ
ทำไม
อ่า
ใช่
คะ
ห
ค่ะ
เพราะว่าถั่วเนี่ยมันทำให้มีกลิ่นหืนอ่าแล้วนี้
มันหืน
อืม
เป็นน้ำเป็นเป็นปลาล้วนๆคือ
ครับ
คุณลูกค้าจะได้ทานปลาเต็มๆเลย
อืม
อ่า
ค่ะได้โปรตีนโอเมก้า
สงสัยคั่วนะเอ้ยเนี่ย
ผมว่าเราต้องลองกันแล้วแหละ
ติดใจคั่วน้ำ
เนอะต้องลองเนอะ
อ่า
มากอ่ะ
คือ
ฮะคนละ
ลอง
กล้องซูมมานิด
ชิ้นเลยฮะ
ชิมสิ
นึงนะ
นี่ฮะ
ผมอยากอธิบายนิดนึงปกติปั้นสิบเนี่ยเราจะเจอแบบแห้งๆหน่อยเนาะ
อ่าอ่า
ค่ะ
อืม
อ่า
แต่อันนี้เนี่ยคุณจะเห็นนะ
ใช่เอาที่มันไม่แตก
คุณจะเห็นว่า
มันฉ่ำนะ
มันฉ่ำ
แล้วนี่เป็นสูตรแป้งนิ่ม
แล้วเหมือนมัน เออแล้วมันเคลือบอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนี่ย
มันเคลือบอะไรอะคะ
อ๋อมันไม่ได้เคลือบนะลูก
อันนี้เป็นเทคนิคการทอดค่ะ
อ๋อเป็นเทคนิคการทอดเหรอฮะนึก
ยาเทคนิคการ
ใช่ค่ะ
ว่าเคลือบซะ
ทอด
ไม่ใช
อีก
ลอ่งดูค่ะลองดู
โอ้โ
ถ้าถ้าถ้าเรา
ค่ะ
ห
เคลือบมันจะแข็งนะคะถ้าเราเคลือบน้ำตาลมันจะแข็ง
อ๋อ
อืม
แต่อันนี้มันนุ่มนะคะ
ไส้เยอะนะคะ
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
มันได้ความพริก
อะลูก
อื้อหือ
ไทยอ่ะ
อืมความพริกไทย
ใช่ค่ะพริกไทยในสวน
ความพริกไทยมา
อืมมันมันเป็นพริกไทยสดๆอ่ะ
ซื้อของชาวบ้านอะลูก
อืม
ซื้อของชาวบ้านที่ในสวนใกล้ๆกันนี่แหละ
ครับ
มันเป็นธรรมชาติหมดนะคะ
แต่
เอ๊ะชั้นชั้นข้างในนี่มันคือประกอบไปด้วย
อืม
อร่อยไหมคะ
อะไรบ้าง
มีพริกไทยมีหอมแขก
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อ๋อมีหอมแขก
แล้วก็
มีหอมแขกแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ
มีพริกไทยมีหอมแขก
อ่
ให้คุณผู้ชมดู
เนี่ย
า
แค่นี้แหละค่ะ
นะขอโทษนะคะ
เออเออบีลองบีให้ดูมันเป็นชั้นเลย
นี่คุณผู้ชมดู อุ้ยขอโทษค่ะ
layer ชัดเจนคุณเห็นไหม
อืม
ไส้
เนี่ย
เนี่ย
ไส้มาเยอะมาก
รสชาติต้องอย่างนี้
ไส้แน่นมากแล้วรู้สึกว่าเนื้อเนื้อปลาก็ชัดเจนเหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้มันเก็บได้นานไหมฮะซื้อไปกล่องหนึ่ง
เป็น อ่าเก็บได้สามเดือนค่ะ
สามเดือน
สามเดือน
ใช่มีวัน
ใส่ตู้เย็นได้ด้วยนะลูก
มีวันหมดอายุด้วย
ขอซื้อไปเลยสิบกล่อง
เนาะ
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆเอาไปฝากที่บ้าน
ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวนะ
อร่อยอร่อย
อุ้มขออนุญาตไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าคือตอนเนี้ย ราคาสับปะรดมันตก เรา
อือหือ
ค่ะ
มีไส้สับปะรดด้วยถูกไหมคะ
ทำอยู่แต่ว่ายายกำลังกำลังตอนนี้อะตอนแรกก็ทำแล้ว
ค่ะใช่
อืม
ทีนี้
ไม่ว่างงานเยอะ
มันยัง งานมันเยอะ
งานยังเยอะ
มาก
เกินมันยังไม่
อืม
ใช่
ลงตัวแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแต่
เออ
ต่อไปก็จะมี
คุณลูกค้ารู้ว่าถ้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดอยากจะอุดหนุนเนี่ย
ได
สามาร้ถที่จะอุดหนุนได้ตาม ตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้
ใช่แต่ใครอยู่
ครับ
นะคะ
กรุงเทพตอนนี้รู้สึกว่าสามารถไปได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีงาน
ค่ะเรามีงานนะคะ
ขอ
มีงาน
ที่ ค่ะ
ขออนุญาตย้ำเบอร์อีกทีนึงได้ไหมคะ ถ้าเกิดอยากจะ
ค่ะได้
ครับ
โทรสั่งบ้าง
ค่ะได้ค่ะโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ค่ะ
เออ
อ๋อ
นะฮะ
นี่ฮะ
นี่
จะบอกว่าเขาจัดงานกรุงเทพด้วยนะ
อ๋อ
อยู่กรุงเทพอีกหลายวันเลย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
ครับ
อยู่ที่เดอะมอลล์
ตอนนี้อยู่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะจะมีงานเอ่อวันที่
เดอะมอลล์งามวงวาน
เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม แล้วก็งานใหญ่ของที่เมืองทองนะคะเป็นงาน Mid Year
อืม
อ่า
อ่าตั้งแต่วันที่อ่าเก้าถึงวันที่ สิบเจ็ด
ฮะ
เดือนนี้นะคะ
แต่ถ้าสมมติกลับไปแล้วผมจะสั่งจากชุมพรได้ไหมอ่ะมาส่ง้
ได
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ได้
อ๋
ค่ะจะส่งกับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ
ไปรษณีย์เคอรี่ส่งได้หมดเลย
ได้หมดแล้ว
ได้หมด
ค่ะ
ลูกได้หมดเลย
เลยทั่วประเทศ
ทั่ว
ทั่ว
เออ
ประเทศ
ประเทศ
เพราะมันเก็บ
ค่ะ
ค่ะ
ได้นานด้วย
ใช
เก็บได้นาน่ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าใส่ตู้เย็นนะ
ครับ
จะอร่อยมาก มันจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
อ่า
แต่ว่าถ้ามันแข็งหนูก็วางไว้สักสิบห้านาทีหรือสิบนาทีนะ
อืม
ระหว่างที่หนูอาบน้ำแ
ครับ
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 ปรงฟันพอดีเลยกินกับกาแฟเช้าๆนะ
ฮะ
โอ้
โอ้โห
โห
แล้วมันจะอร่อยมาก
เออเธอเธอดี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 ก่อนจากรายการเราอยากมีเมนูแบบนี้เหมือนกัน
ใช
ใช่ค่ะแล้วไม่
สำหรับพวกผมไม่ต้องเคียงไม่ต้องเคียงอะไรทั้งนั้น
่
คือคือมันมันมันอิ่มไปเลยอ่ะ เพราะว่ามัน
กินได้เลย
ใสแข็งใสแข็ง
ใช่
เออเออเออ
เออ
อ่ะต้องบอกว่าคุ้มค่าแก่การไปเช็คอินมาก
ฮะ ครับ
ๆ เลยนะคะ วันนี้มอบใบเช็คอินให้เลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยหอมมันมาก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากได้สุขภาพด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ครับ
อ่ะใครสนใจก็ตามเบอร์ตาม
ค่ะ
Facebook อะไรที่ขึ้นให้นะ เมื่อสักครู่นี้นะ
มาแล้วเลยเหรอคะ
มาแล้วเลย
นะ
มา
มั้ง
โทรศัพท์มาเลยครับผม
แล้วเลย
โอ้โทรศัพท์มา
เลยคุณผู้
โทรศัพท์
เลยเนาะ
ชม
มาเลย
โทรศัพท์มาเลย
อ่ายังไงเดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเจ้าของร้านเขาปิดรายการกับเราก่อน
ค่ะ
ครับ
นะ
เออ
ครับ
เอาละฮะเจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้ข่าวเช้าตรู่ตีห้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
หัวอร่อย
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ